Boom shakalaka yeah, boom shakalaka, boom shakalaka yeah, boom shakalaka, boom shakalaka yeah, boom shakalaka.
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม เติมเกมออนไลน์ รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเกมออนไลน์ item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการเติมเกม มีส่วนลดที่ถูกที่สุด สะดวกคุ้มค่า ราคาย่อมเยา ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ Krixi กันนะครับทุกคนสำหรับ Krixi ใน patch นี้คือเพิ่งถูก buff มาเลยนะครับผม skill หนึ่งแรงขึ้น ulti แรงขึ้น มันทำให้ Krixi เนี่ยเคลียร์เลนได้เร็วขึ้นเดิน gank ได้เร็วขึ้น แล้วก็จ่าย damage ใน teamfight เนี่ยได้มากขึ้นมากๆเลยนะครับโอเคและนี่ก็จะเป็นเซตไอเทม rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับผมสำหรับไอเทมชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราสามารถใช้สลับกับเกาะเกิดได้นะครับผมชิ้นไหน cooldown ก็ขายทิ้งแล้วก็ซื้อ เกาะเกิดซื้อตัวแข็งสลับกันนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับเซตไอเทมนะครับถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่น Krixi ใน patch ล่าสุดนี้นะครับสำหรับ Krixi ใน patch นี้มันก็อย่างที่เรารู้ทุกคน skill หนึ่งการ ulti มันถูก buff มามันก็แรงขึ้นนะครับผมแรงตั้งแต่ช่วงต้นเกมถึง late game เลยนะครับแล้วเกมเนี้ยผมจะมาสอนการเดินเกมของ mage ใน patch ล่าสุดนี้ด้วยนะครับว่า mage มันควรเดินยังไงนะครับผมควรทำอะไรบ้างนะครับผมโอเคในช่วงต้นเกมเนี่ยเราก็พยายามเคลียร์ creep ให้เร็วที่สุดนะครับผมแล้วก็เดินอาจเราเราอาจจะไปยึดพุ่มนะครับหรือไม่ก็อาจจะไปเวทป่าได้เลยนะครับเพราะว่าเขาเคลียร์ช้ากว่าเรานะครับผมเราก็แย่งตัวเล็กเขาไปได้เลยนะครับ เนี่ยเราก็ลากมาไกลๆนะครับผมลากมาให้มันแบบให้เขา skill เข้ามาลัดยากๆนะครับผมเนี่ยเราก็ได้มานะครับอันนี้คือจะเป็นกำไรมากๆเลยนะครับเพราะว่าป่าเขาเนี่ยก็จะขาดเงินขาด อี เอ็กซ์ พี ไปนะครับแล้ว patch เนี่ยคือป่าเนี่ยไอ creep ป่าเนี่ยมาได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยได้เงินน้อยอยู่แล้วไงและยิ่งโดนเวทเนี่ยคือยิ่งหนักเลยทุกคน patch เนี่ยคือต้องกันเวทให้ได้นะครับลิกเตอร์เข้าจะมาเช็คพุ่มนะครับแต่เรายึดพุ่มก่อนนะครับเนี่ยดีๆลิกเตอร์ก็จะตายแล้วนะครับเจอสอง กบกับผีเสื้อเข้าไปนะครับผมโคตรแรงนะ combo นี่ผมคิดว่ามันน่าจะกลับมานะครับผม คือ Krixi กับกบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ combo กันโหดนะครับรวบมา stun สองอะไรประมาณนี้ stun สามอะไรประมาณเนี้ยถ้าเกิดรวบได้เท่าไหร่มันก็ stun เท่านั้นนะทุกคนช็อตเนี้ยผมคิดว่าทอนไม่น่ารอดละโอเคทอน skill หนึ่งไป first blood เป็นของทีมเรานะครับผม เกมนี้คือผมกดเป็นตี้ห้านะครับผมมันอยู่ช่วงประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ ดาวนะครับระหว่างคอนนะครับผม มันก็จะอาจจะแบบเดินเกมกันค่อนข้างดีหน่อยนะครับผม เพราะว่าเราไม่ได้แบบโซโล่ไงมันก็จะแบบเล่นกันแบบอาจจะเวทอะไรเงี้ยมันก็จะได้เห็นอะไรเยอะขึ้นนะครับผมจังหวะ teamfight หรืออะไรเงี้ยอันนี้คือเราต้องโฟกัสไปที่ object กันมากขึ้นนะครับสำหรับ patch patch นี้นะครับผมเพราะว่าการที่จะไปถล่มเลน carry เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่เอ้ยช็อตนี้ผมช้อนลิกเตอร์ได้นะครับผมแล้วก็ติไปเลยโอ้โหโคตรแรงอ่ะทุกคนอันนี้คือกบยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะอันนี้คือแค่ damage ของผมกับเอเลนดอร์นะครับผมก็แบบตายแล้วนะลิกเตอร์เขา patch เนี่ยคือเราไม่ต้องไปโฟกัสที่ป้อมสักเท่าไหร่นะครับพยายามเดิน object แล้วก็เวทป่านะครับแล้วก็พยายามโฟกัสที่พวกมังกรใหญ่คองอะไรพวกเนี้ยพยายามโฟกัสที่ object ก่อนนะครับผมแต่ถ้าหลังห้านาทีขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็พยายามเล่นทั้งหนึ่งเลนนะครับพายาเตะเราโดนผมช้อนไปเรียบร้อย <laughs> คือคริกซี่เนี่ยมันเป็นตัวที่จับตายได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า skill knock up ของมันเนี่ย skill สองของมันเนี่ยคือมัน set มัน set skill ให้เพื่อนได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะลอยสูงเลยพอโดน skill สองเนี่ยกระสุนเอลสุตามมาแน่นอนนะครับ skill หนึ่งผม skill ulti ผมคือแค่เนี้ยก็ตายแล้วผมคิดว่าไม่ต้องใช้กบเลยนะครับผมแต่ถ้ามีกบมาด้วยเนี่ยก็คือแบบตายชัวร์ๆนะครับช็อตนี้ยังไงทอนมานะครับผมเราก็เล่นในระยะของเรานะครับเราเรารอช้อนนะครับไม่ได้ว่ะทุกคนคือผมคิดว่าเขาจะยกดาบไงทุกคนผมก็เลยยังไม่ stun นะครับเมื่อกี้นี้ฮายาเตะเล่นสุดอยู่นะโอเคเดี๋ยวเราอ้อมไปรับเพื่อนเรานะครับผมจากทางนี้นะครับฮายาเตะเขาจะเล่นลึกเหรอโดนนะเล่นลึกก็โดนนะเรียบร้อยครับผมเอาไปหนึ่ง combo <laughs> โคตรแรงอ่ะทุกคนคริกซี่ใน patch นี้มันแรงประมาณนี้เลยนะ damage มันค่อนข้างที่จะพอเลยพอในการปิด kill อ่ะถ้าเล่นกับเพื่อนนะครับผมแต่ถ้าคนเดียวเนี่ย damage อาจจะยังไม่พอนะครับต้องมีเพื่อนร่วมด้วยอีกสักหนึ่งคนนะพอแน่นอนนะครับโอเคเหมือนว่าโรเลออนจะเดินมาล่างเดี๋ยวเราก็ช้อนเข้าไปหนึ่งทีนะครับผมโอ้โหถ้าเอเลนดอร์ใช้ ulti นะช็อตเมื่อกี้นี้น่าจะตายนะครับแต่ว่าเขา flicker เนาะก็อาจจะแบบห้าสิบ ห้าสิบทุกคนช็อตเมื่อกี้นี้แต่ว่าทำเขาเจ็บได้นะครับโรเลออนเนี่ยก็อาจจะไม่มาเคลียร์กลางนะครับผมอาจจะเป็นป่าเขาแล้วก็ mage เอ้ยแล้วก็ roam นะครับผมที่จะมาเคลียร์กลางอ้าวแต่เป็น carry มาเคลียร์ว่ะทุกคนโอเคเราก็รีบเคลียร์นะครับเราอาจจะต้องไปรับเลนบนก่อนนะครับผมเพราะว่าไอริเราโดน สามหนึ่ง ตายนะครับแต่เราดักพุ่มนี้ได้นะกบเล่นเหรอผมช้อนได้เรียบร้อยครับผมน่าจะได้ลิกเตอร์นะครับผมโอเคเราเสีย skill ไปเยอะแล้วนะครับผมผมคิดว่าเรารีบเอาเป็นมังกรเล็กแล้วเราก็ถอยดีกว่านะครับแต่กบเหมือนจะเล่นลึกนะครับเราเราต้องช้อนช่วยนะครับผมอุ้ย flicker ออกโอ้โหช็อตนี้ผมคิดว่าเราเล่นนานไปว่ะทุกคนรอดปะเอเลนดอร์เฮ้ยเอเลนดอร์รอดอยู่นะครับสวยสวยถือว่าแลก roam ไปนะครับผมเฮ้ยไอริช็อตนี้เล่นลึกว่ะทุกคน stun สองเข้าไปดิโอ้โหอย่างงามแต่ว่าไม่มี skill หนึ่งนะครับผมแต่ไอริเราเล่นได้นะโอเคสวยไอริเรายังได้ offlane เขามานะครับ จังหวะนี้ได้ครับผม อืม ตามไม่ทันนะครับ เราต้องเอาป้อมล่างแล้วนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ ห้า นาทีแล้วนะ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับผม เราจะพยายามมาถล่ม stomp สักหนึ่งเลนนะครับ เพื่อจะเอาป้อมนะครับผม wave กลางออกมานะครับ เราก็มาช่วยกันเคลียร์นะครับ เดี๋ยวอาจจะให้ไอริเป็นตัวล่อนะครับ ทอนได้ไหม รอ เรา เรารอกบเล่นนะครับผม ได้ดิช็อตเนี้ยเรียบร้อยครับผม เราได้ป่าเขามาแล้วนะ โอเคช็อตนี้เราเคลียร์ได้เร็วก่อนนะครับ เราก็เดินมาเล่นล่างนะครับ เราปล่อยป่าเขาไปฟาร์มก็ได้นะ เราเดินกับกบก็ได้ กบกับเอลสุ แล้วก็ผมเนี่ย damage ก็พอแล้วนะครับ แต่ว่าผมเห็น creep กลางมันจะชนแล้วไง เราเลย ผม ผมก็เลยกลับมาเคลียร์ creep กลางก่อนนะครับ ลิกเตอร์ โอ้โห <laughs> skill สองอย่างว้าว คนละแบบ ผมก็นึกว่าแบบเขาจะยึกยักนิดนึงนะครับ แต่ว่าเขาเดินตรงเลยนะ เดินตรงเพื่อจะมาเช็คพุ่มนะครับผม ลูกนี้ตันดักหน้าก็คือจบแต่ช็อตนี้โดนนะฮะ โดนนะ โดนนะ โอ้ เอลสูเราไปแล้วนะ เอลสูเราต้องกลับไปรับ wave ล่างนะครับ ใช่อย่างนี้คือ creep บนเป็นใจมากเลยนะ ได้บนมานะครับผมสวยเลย ผมเดินออกมาแล้วนะ เพราะว่า creep กลางจะชนนะครับ แต่เหมือนเพื่อนจะเล่นเหรอ โอเคเรากลับมา โอ้โห น่าจะจบแล้วป่ะตรงนี้ โอ้โห stun โดนด้วยเรียบร้อย สวยนะ เราได้เวทป่าด้วยนะครับ โอ้โห ค่อนข้างแจ่มเลย เอเรนดอร์ double kill ไปนะ เนี่ยเราเล่น mage เราก็จะเดินประมาณเนี้ย คือ mage กับ roam มันจะเล่นด้วยกันนะครับผม patch นี้นะ คือถ้าถ้า mage roam ใครเก่งกว่าเนี่ย ทีมนั้นจะได้เปรียบนะครับ โอ้โหเขา flicker ผมเลยช้อนไม่ทันนะครับผม เราพยายามเล่น mage กับ roam ที่แบบมันเป็นตัวที่เคลียร์ creep เร็วนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ชนะทางฝั่งตรงข้าม ถ้าไม่ชนะฝั่งทางของฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เป็นตัวที่เคลียร์เร็ว gank เก่งนะครับผม อย่าง krixi เนี่ยมันเล่นได้ทุกเกมเลยนะครับผม krixi ใน patch นี้นะคือมันเป็นตัวที่เก่งมากๆ เพราะว่า skill สองมันโอ้โหโดนไปดิ skill สองเนี่ยมันจะคล้ายๆกับโรลิออนนะครับ แต่ skill สองเราเนี่ยใช้ได้ไวกว่านะครับ ส่วนโรลิออนเนี่ยมันเป็น ulti ไง มัน cooldown นานนะครับ แต่ skill สองของเราเนี่ยระยะมันก็จะแคบกว่านะครับผม แต่ผมคิดว่ามันทำเกมได้ดีกว่าโรลิออนแน่นอนนะครับสำหรับ krixi นะครับ เหมือนริโป้เขาจะเราจังหวะนี้เราเปิด dark ได้เร็วเลยนะครับ เพราะว่าอ่าลิกเตอร์เขาตายนะครับผมแล้วก็รีบเปิด dark แล้วเราก็จะรีบจบเกมนะครับ เพราะว่าเกมเราค่อนข้างนำนะครับผม score kill ตัวนี้เป็น สิบเอ็ดต่อสอง นะครับ มันเป็นเกมนำนะครับ เราก็รีบเล่นให้มันจบๆนะครับ เพราะว่าฝั่งเราเนี่ยมันมีมันมีตัว late game แค่ไอรินะครับ เพราะว่าทีมผมเนี่ยคือดับคือดับตัว late game มาแค่ตัวเดียวนะครับ เอามาไว้แบบแบกช่วงท้ายเกมนะครับผม แต่นอกนั้นเนี่ยเป็นตัวต้นเกมหมดเลยนะครับ ก็ผมก็เลยแบบเล่นต้นเกมได้ง่ายนะครับผมทีมผมนะ คือจริงๆอ่ะคือคือการ draft ตัวเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับผม ถ้าเกิดเรา draft ตัวมาชนะเนี่ย คือโอกาสโอกาสที่เราจะเล่นได้แบบชนะมันก็มีเยอะนะครับ ผมต้องการป้อมล่างนะครับผมเพราะว่าป้อมล่างมันแบบมันมันจะพังแล้วนะแต่แบบเขายังเคลียร์ได้ตลอดนะครับไฮยาเตะนะ โอเคเราจะไม่สนนะครับผมเราจะมารีบเคลียร์กลางก่อนนะครับเพราะว่าเราปล่อยมังกรบนไปแล้วนะ เนี่ยอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเขาแบ่งคนไปกันบนนะครับผมเราก็อาจจะได้ป้อมกลางหรือไม่ก็ป้อมล่างนะครับเราจะโถมเข้านะครับในช็อตนี้เราต้องรีบมาเล่นตอนที่ creep มานะครับผมเนี่ยถ้า creep มาเงี้ยคือเรารีบมาเล่นได้นะครับ เนี่ยผมจะ ulti ไล่เลยนะครับผมถ้าเกิดไฮยาเตะเข้ามากันเนี่ยเขาก็จะเจ็บตัวนะครับ โอเคถือว่าเราไล่ได้คุ้มนะครับ เราเอาต่อได้นะครับผมป้อมเนี่ยเพราะว่า ข้างบนเนี่ยมังกรมันเข้านะครับเขาต้องแบบพะวงที่จะไปกันบนนะครับผม เนี่ยอย่างเงี้ยคือเราก็ โอ้โหโรลิออนมากันว่ะทุกคนไม่น่าได้หรือเปล่า ไม่ได้นะทุกคนแต่ได้ป้อมกลางหรือเปล่าไม่ชัวร์แต่ผมเอา red ก่อนละไม่ใช่ red ดิ blue นะครับผม creep กลางเข้าไปแล้วนะเราดูจาก minimap นะครับผมเราก็ให้เอเลนดอร์เขาตีป้อมไปนะครับอย่างเงี้ยคือเราได้ป้อมมา สามป้อมเลยนะครับผมได้ป้อมบนป้อมในมาด้วยนะแล้วก็ได้ป้อมล่างมาด้วยนะได้ป้อมกลางมาด้วยนะครับอันนี้คือการปล่อยมังกรที่ดีนะครับผม มังกรตัวเดียวพังป้อมได้สามป้อมนะครับสี่ป้อมเลยว่ะทุกคนป้อมล่างเอาไปอีกหนึ่งป้อมนะครับโอ้โหค่อนข้างคุ้มเลยนะ โอ้โหไฮยาเตะกระโดดหนีป่ะ โอเคผมไม่อยาก flicker นะครับกลัวตามไม่ทัน <laughs> โอเคเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจังหวะยากอีกจังหวะหนึ่งนะครับจังหวะขึ้นบ้านนะครับผมเราต้องคุยกันดีๆนะครับขึ้นบ้านนะ แบบแต่ผมไม่มีทีมผมไม่มีตัวแทงเข้าไปไงทุกคนมันก็จะแบบดันดันฝั่งตรงข้ามยากหน่อยนะครับเราต้องใช้ damage เข้าสู้นะ ต้องใช้ damage ผมกับเอลสุในการขึ้นบ้านนะครับ poke poke ให้เขาเจ็บนะครับผม แล้วอาจจะตอน creep เข้าเนี่ยเราอาจจะใช้ ใช้ใช้กบนะครับเปิด ulti เปิด skill สองวิ่งเข้าไปข้างในแบบยอมพีชีพนะครับเพื่อจะเอาป้อมนะครับผม ให้เอเลนดอร์กับเอลสุตีป้อมนะครับอย่างนั้นคืออาจจะได้นะครับ ตอดเลือดไปทีหนึ่งครับผมแล้วก็ถอยออกมานะครับ เดี๋ยวเรารอ set wave ใหม่นะครับเดี๋ยวเรารอ dark ขึ้นก่อนนะครับแล้วเราก็อาจจะ set wave แล้วก็ดันเข้าไปใหม่นะครับผม การขึ้นบ้านง่ายที่สุดเนี่ยคือการดัน creep สามทางนะครับเพราะว่าเขาจะวุ่นนะครับผมวุ่นการบนการล่างการกลางแล้วยิ่งมังกรปล่อยมาด้วยเนี่ยโอ้โหมันก็แบบต้องวุ่นไปใหญ่นะครับ อันนี้คือแคมป์นะครับผมเผื่อว่าเขาจะมาเช็คมังกรนะครับไม่ใช่เช็คมังกรดิเช็ค dark นะครับ แต่ว่าเหมือนจะไม่มีคนมานะครับเราก็ไปช่วยเอเลนดอร์ได้เลยนะครับ ปล่อยให้ กบกับเอลสูเขาโซนไปนะโอเคได้อยู่ ไอริตายข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นเราน่าจะต้องชะลอมังกรก่อนนะครับอย่าเพิ่งปล่อยนะครับจังหวะนี้นะถ้าเกิดเราได้มังกรมาแล้วมีเพื่อนตายหนึ่งคนเนี่ยก็คือเราต้องรอเพื่อนเราเกิดนะครับเราค่อยปล่อยมังกรนะครับเพราะว่าจำนวนคนเราน้อยกว่าเราต้องใช้จำนวนคนเข้าสู้นะครับในการขึ้นบ้านนะครับผม จำนวนคนในการทำ wave เราก็จะน้อยลงด้วยนะเพราะว่าตายไปหนึ่งแต่ไอริเนี่ยเขาตายเพราะว่าหน้าที่นะครับเพราะว่าเขาต้องไป แบบดึงความสนใจข้างล่างแต่ช็อตนี้ทอน โอ้โหน่าจะไม่รอดทุกคน <laughs> ตายไปเลยนะครับผมตายแป๊บเดียวนะครับโดนชุดเดียวแบบ ulti ยังลงแบบได้แค่แบบทีสองทีอะตายแล้วนะ จังหวะเมื่อกี้ที่ไอริเขาตายเนี่ยเพราะว่าเขาตายเพราะเขามา space นะครับ space ให้พวกเราเล่นเอาของนะครับผมมันก็เลยต้องตายนะครับ อาจจะหนีไม่ได้ด้วยแหละก็เลยต้องตายนะครับผม โอเคมังกรเข้าล่างนะครับเราก็มาป่วนมาเคลียร์ creep กลางนะครับผมให้มันเรียบร้อยนะครับ ช็อตนี้ผมหูผมปาดสี่ทุกคน skill หนึ่งปาดสี่อย่างเถื่อน ปาดไฮยาเตะเข้าไป <laughs> มายังยืนกันอยู่ว่าไฮยาเตะมังกรน่าจะยิงพังนะครับผมป้อมล่างนะเลือดเลือดป้อมยุบเร็วมากอย่างนี้คือเราต้องโถมเข้ากลางนะครับผมเพื่อเอาป้อมกลางกันนะครับ โอ้โหลิกเตอร์เข้ามาว่ะอุ้ยเข้าสวยนะเขาโฟกัสผมนะครับลิกเตอร์ โอเค โอ้โหไฮยาเตะลำช็อตนี้ไม่มี skill หยุดแล้วนะโอ้โหลำสวยจัดโอ้ไฟนี้เราพังหมดทุกคนเอเดนดอร์รอดปะไม่รอด เฮ้ยลิกเตอร์เดินแหลมขึ้นมาคนเดียวเลยนะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหช้อนไฮยาเตะไม่โดนนะครับ ไอริเราไปโซโล่ฆ่าไอ้ลิปโป้ได้ด้วยนะโอ้แจ่มเลย อย่างนี้คือจำนวนคนเขาน้อยกว่าแล้วนะ เป็นการขึ้นบ้านที่ดีครับผม โอเคเราก็มาโชว์ตัวในเลนนะครับไม่ต้องโชว์ตัวเยอะก็ได้นะครับสำหรับในเลนนะแบบทำตัวหายบ้างก็ได้ถ้าเกิดเราโชว์ตัวเยอะเนี่ยคือเขาก็จะกล้าออกมาเคลียร์ creep เลนอื่นนะครับผมแต่ถ้าเขาแบบเห็นเราโชว์ตัวแค่เลนเดียวเนี่ยเขาก็กลัวนะครับผมแบบไม่ค่อยกล้าออกมาเคลียร์ creep สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคองจะเกิดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดักที่เดิมเลยนะครับ เอลสุโชว์ตัวนะครับผมช็อตนี้ลิกเตอร์อาจจะอ้อมมาเอาเอลสุเราก็สวนลิกเตอร์ไปเลยครับผมจัดไปหนึ่งชุด โหแต่มันถึกอยู่นะเนี่ยแต่มันถึกโอ้โหมันยังรอดออกไปได้ว่ะทุกคน โอ้โหยังไม่ตายอู้แต่ช็อตนี้ทอนยิงแรงมากทุกคน โอ้โหผมว่าผมต้องถอยนะครับผม เพราะว่าผมไม่ไหวแล้วนะแต่เพื่อนเรายังเล่นอยู่นะเพื่อนเราน่าจะตายนะครับผมถ้าเล่นอย่างนั้นนะ <laughs> เรียบร้อย ต้องช่วยกันการกลางนะครับช็อตนี้โอเคเราก็แบบอยู่เราก็ทิ้งระยะนะครับอยู่ให้แค่แค่ระยะ skill ของเรานะครับผมไม่ต้องเข้าไปลึกนะครับยืนในระยะ skill ของเรานะครับเวลาเล่น mage นะครับไม่ต้องเข้าลึกเอ้ยทอนช็อตนี้ โอ้โหผมตันไม่โดนเขาไหวตัวทันว่ะคือเขากดล้างนะครับช็อตเมื่อกี้เนี่ย ลิกเตอร์กดล้างนะมันก็เลยแบบรอดนะ ลิปโป้อยู่ขวามือนะครับเท่าที่ผมเห็นเมื่อกี้นี้โอเคเขาออกมาละ เขาก็ยังไม่กล้าเข้ามาเคลียร์เลนนะครับผมเพราะว่าเขาก็กลัวนะครับเพราะว่าทีมเราหายหมดเลยนะเฮ้ยไอริโอ้โหทำสวยมากไฮยาเตะนะระวัง skill ไปหนึ่งทีไม่โดนนะครับ ตอนนี้เราต้องเนี่ยเพื่อนเราปล่อยมังกรบนแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องตีมังกรกันนะครับ โอเคเราก็ตีรอเพื่อนเรานะครับผม ที่ช็อตนี้เราก็แบบไล่ skill skill ไปจริงๆก็คือเอ้ยลิกเตอร์เข้ามาว่ะ ไหวปะ ได้อยู่อุ้ยยกสามยกสองโหต้อง flick ออกก่อนว่ะทุกคนเพราะว่าไฮยาเตะมันไอเนี่ยมันเกิดนะ โอเคสวยครับผม ให้เตะมันลำมานะเมื่อกี้นี้ผมก็ต้องออกนะครับผมเอ้ยช็อตนี้เราเราเราไม่ต้องเอาแล้วปะผมว่าเราเราจบบ้านเลยดีกว่าทุกคน เพราะว่า creep บนเข้าแล้วนะไอรีทำ wave อยู่นะครับ เหลือแค่โรลิออนคนเดียวในการกัน creep นะครับผมแล้วทอนก็จะเกิดมานะครับ โอเคแล้วก็ดัน wave เข้าไปเลยโรลิออนอ่ะมาตัวแข็งเหรอ เรียบร้อย ulti ไปโอ้โหทอนกระโดดมายิงผม โอเคน่าจะจบเกมแล้วนะครับโอเคสำหรับแนวทางการเล่นเมจการเดินเกมของเมจก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปไปเลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม